เบิ่งนะครับ ว่าสิเอาขึ้นได้บ่ครับได้ครับ นี่ครับ ฟรีแล้วฟรีแล้วเร่งจักหน่อย
พอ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 
ว่าไปก็ไปละ
ลามใส่ผุนได้ปะ ลามใส่ต้นไม้ผุนได้ปะ
ถึงว่า ว่ามันถึงมาโซนะ
ว่าที่บ่ถึงอยู่หวะ
คือบ่เอาไปยืมส่วนน้าอูดมาอีกซะ
ทางไหนมึงเอาทางไหนนี่
ทางไหนก็ผูกเลย ทางนี้ก็ได้
ต้นผุนบ่ถึงบ่วุฒ เห็นไหม เดี๋ยวพี่เสือเห็นไหม
มันไหลลงไปเว้ยไหลวึบลงไปเลยลงยานี่ เป็นขี้ตมเลยเนี่ย
มัดจังไดล่ะบาด ได้บางคนมามัด มันสิถือชุกมันนี่นี่เนาะบ่ได้เด้
อ้อมเลยอ้อมเลย อ้อมล้อ อ้อมล้อ ครับเรียบร้อยครับเกมครับ
จุกที่ใส่วะโอ้
เกือบตกหวยครับ
ยังบ่เห็นจุก ยังบ่เห็นจุก
ครับกำลังกำลังขุด
ว่าอะไรมันหมุนร้อนหัวมัน
ครับ เกือบ เกือบเกือบตกหวยครับ ครับขุดครับขุดต่อครับ
ถ้าไม่ต่อใครอยู่
เรียบร้อยเลยครับ
อย่างนี้มันจะเดินนี้
ครับหวยครับคุณครับหวยครับหวย
นี่แถวอย่าง แถวอย่างนี้สองแถวนี้ แถวนี้ก็แถวนั่น
เดี๋ยวครับหาต่อครับ เดี๋ยวต่อหนึ่งมันได้ปะเนี่ย ไม่ได้ดอก
โอ้ต่อหน่อยพูด
หานะครับ
ต่อมันถึงนี่บ่
เดี๋ยวพี่พี่ตัวหอดปะเนี่ย
เยี่ยมยังไงทั้งนั้น
บ่ได้ครับ ต่อครับต่อ แต่ก็บ่ได้
บางนี่น่าจะบ่ได้อีกครับ
ครับ
ลองมึงครับ
ใส่ครับเบิ่งกันครับครับต่อ เกมครับ
ต้องลองเบิ่งกันแหละ มันสิบ่ปูอยู่บ่เฮ้ย มันสิบ่ได้อยู่บ่
เรียบร้อย
อาจจะได้อยู่นะ ระวังมือเด้ บาดมือเฮาก็ย้อนที่เด้ พุดขี้กระเดือน ใจเอาห้อยเลือดซะล่ะครับ
ต่อช่วงหน่อยวะ
แบวจกมาปะ
ดีเห็นแล้ว
ไปปะ
ไปยืมโซไป หายืมโซในอูดนะ โอ้ย
อยู่ใต้เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นอยู่ป่ากับงู อ้อมเอาลอดลอดแล้วก็มาอ้อมเหนียว
อืม
เนาะ
โซกะขาดเบิด
ไปเอาไปไปเอานั่นไป บักโจกปะนุงไปใกล้ๆนี่ไป
ย่างไปปะ
เสียงดิ
โอ้ยขี่ได้ขี่รถแล้วสลิงก็ได้จงไว้หยัง แล้วมันสิเร็ว บาดนี้มันสิบ่ได้อวยหน้าไปจังซี่หรอ อวยไปจังซี่
มันเป็นได้
เรียบร้อยครับ
แต่ว่าทางนั้นยังบ่สุดเด้
นะ
ทางนั้นยังบ่ทันสุดเด้
ครับรอร้อยครับ
มันสิแวกไปทางนี้เด้
โอ้โหมันไปเถอะ
ฮะ
แล้วมันจะเกมอีก
ทางนั้นมันบ่มันบ่ชันทางนี้ทางหน้า มันก็สิลืมๆแต่มันที่สวนนั่นนี่แหละ มันสิโค้งไปหั่นนะ โค้งไปหาอันพวกวาปลายพวกวาแต่ว่าบ่ฮอดพุ่น ไปอีกหน่อยนึง <coughs> บัดนี้ก็จะมาไล่ทางนี้ลงบัดนี้ฮะ
โอ้เห็นไหมครับคนยังมืน
บอกเลยลูก ที่ว่าอยู่อยู่บ่
โอ้พระเจ้าจอร์จเลยสิ
อยู่บ่โคตรหรอกนะ
ตายละ
อืม
หอด
ได้บ่
เรียบร้อยครับ
โอ้ยหน่อยเดียวนึงบ่
สู่บ่ฮอด
ขอก่อนฟังน่ะ ก็ก็ท่านก่อนไปเถอะ ถึงบ่ละวุฒ
นิดเดียว
มันสิอ้อมบ่ได้บัดนี้ เฮ็ดจั่งใด
ถ้าเอาแต่อันนี้เดียวก็ได้บ่เอาอันนี้อันเดียว
หอดปะ
โอเค ออกอ๋อ โอ้โทษครับ
เอามีดเลี่ยมออกก่อนสิได้ มันยัง
ขึ้นแล้วครับมา
จังหวะนี้ก็
สิขึ้นนะครับ
ต้องให้คนหนึ่งขึ้นไปเหยียบล็อกกันฟรีให้เนาะครับ
สิขึ้นนะครับมาเบิ่งครับ
เพราะว่าตีนปล่อยจากเบรกบ่ได้เลย
ครับ
มันสิไหลตกร่องครับ ครับนี่แหละครับคันอยู่ผู้เดียวนี่งานเข้าครับ
เอาแล้ว มาครับ เอามามาเอาเฮ้ย ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เอาครับ ต่อเกือบอะต่อเกือบครับเอาครับขึ้นแล้วครับเอาได้ครับได้ครับ เรียบร้อยครับ
โคตรเลย เกือบมันลบเลยมัน
เกือบมันออกครับ
พอดีพอดีเลย
ต่อเกือบออกครับ ให้มาลองเลย
จะได้ไว้อยู่ป่ะ
พอดีขึ้นขึ้นที่ก็โยกปั๊บเลย
เอาแล้วป่ะ
บอกว่า เอาไปได้เลย
เอากระจกเหี่ยวเส้นนั่น
นะพูดอะไรเฮ็ดเงี้ยว่า
ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เลิกเลยครับครับเลิกเลยครับ
ไรนะพี่ละ
ทางดีกว่าเนาะ
ง่ายกว่า โอ้ทางนั้นเอาไว้นี่แหละ มันสั้นโพด